เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ตรงนี้ก่อน
อยุธยายังจมน้ำยาวนานกว่า สาม เดือนน้ำลดเพียง สามสิบ เซนติเมตร เผยบ้านกว่า สามสิบ หลังเสียหายหนักชาวบ้านหวั่นน้ำกลับมาอีก
ท่านผู้ชมครับผมวันนี้มาสำรวจชาวบ้านหมู่สองตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะฮะก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนหลังจากน้ำลดแล้วก็มาเห็นผลว่าบ้านของตนนั้นน่ะหลายๆหลังนะฮะกระดานนี้โก่งแล้วก็มีความเสียหายทั้งตู้ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าเงินเยียวยา เก้าพันนี่ก็ไม่สามารถที่จะมาซ่อมบ้านได้หรอกฮะเพราะช่วงอยู่ตอนนั้นก็ไปซื้อข้าวปลาอาหารที่ใช้ประจำวันอยู่แล้วแต่หลังจากน้ำลดเนี่ย ชาวบ้านเขาก็ยังไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมก็ยังไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนก็ผมก็เลยมาสำรวจดูตรงนี้ว่าก็มีความเสียหายหลายหลังที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้ว่าชาวบ้านเขาพูดกันยังไงนะฮะตรงนี้ฮะแล้วก็เขาก็ฝากทางภาคใต้ด้วยว่าขอให้ปลอดภัยทุกคนฮะก็หนักอยู่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หมู่ สอง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้น้ำจะลดลงแล้วประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หลังเขื่อนเจ้าพระยาปรับลดการระบายน้ำเหลือ
ดูหลังคาเนี่ย
สองพันหกร้อยลูกบาศก์เมตร
เป็นรอยเลยนะ
ต่อวินาที แต่ระดับน้ำยังลดลงเพียงวันละ หนึ่ง เซนติเมตร เท่านั้น ทำให้ชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่กับน้ำที่ท่วมบ้านมาอย่างต่อเนื่องนานกว่า สาม เดือนแล้ว แม้น้ำลดจนเห็นพื้นกระดานบ้านโผล่ขึ้นมา แต่กลับพบความเสียหายจำนวนมากทั้งพื้นกระดานโก่งแตกหักและบางส่วนสูญหายไปรวมถึงตู้และสิ่งของภายในบ้านพังเสียหาย ขณะนี้มีบ้านที่ได้รับความเสียหายจากโครงสร้างและพื้นบ้านกว่า สามสิบ หลังคาเรือนและมีบ้านที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดในพื้นที่กว่า หกร้อย หลังคาเรือน ชาวบ้านเผยว่าแม้เริ่มทำความสะอาดบ้านบ้างแล้ว แต่ยังไม่กล้าซ่อมแซมเต็มรูปแบบ เพราะกังวลว่าน้ำอาจกลับมาสูงอีก เนื่องจากน้ำจากตอนบนยังมีปริมาณมาก และยังไม่มั่นใจในการระบายน้ำของกรมชลประทาน แม้จะประกาศว่าน้ำลดลงแล้วก็ตาม หนึ่งในชาวบ้าน ขอสงวนชื่อ เล่าว่าตนและครอบครัวอยู่กับน้ำมานานกว่า สาม เดือน แม้น้ำลดลงมาประมาณ สอง สัปดาห์แต่ก็เพียง สามสิบ เซนติเมตร ทำให้พอเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งพื้นไม้ตู้และของใช้ในบ้านที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ครับน้ำเนี่ยมันลงมานานยังฮะ
ก็ ค่อยๆลงมาประมาณสักสามสี่วัน
อ๋อแล้วเราพอลงมาเสร็จแล้วเราทำอะไรบ้าง
ก็เริ่มขัดบ้านขัดอะไร
อืมลงมาได้สามสี่วันนี้เอง
นะ ครับ
แล้วเรามองเห็นไหมว่าความเสียหายมันเป็นยังไง
มันก็เยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แถวนี้กี่หลังอะครับพี่
ก็ถ้า ตอนนี้ตรงเนี้ยมันหกสิบเก้าสิบร้อยเป็นเราเป็นร้อยอ่ะ
ร้อยหลังคาเรือนเนี่ยฮะ
เกินร้อย
ที่ที่ท่วมถึงพื้นเลยอะฮะ
ท่วมถึงพื้นไม่ถึงร้อย
ประมาณกี่หลังครับประมาณ
ประมาณสัก อะไรอ่ะ
สามสิบหลังได้ไหม
ได้ได้ได้
ประมาณสามสิบหลังแล้วเราไปดูแล้วมันเป็นอะไรมันมันเสียหายอะไรบ้าง
ก็พื้นบ้าน
เป็นบ้านมันเป็นยังไง
ก็โก่ง
ครับ
ครับ
แล้วเสียอะไรเสียหายอีก
ก็พวกตู้พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วชาวบ้านมีผู้สูงอายุอะไรกันอยู่เนี่ยมันก็ เขาก็ยกกันไม่ได้อะ
อ๋อครับ
ถ้าจะไปเอาใครมาก็ ต้องจ้างเขา <laughs> นู่นนี่นะ
อ๋อเราก็ยกไม่ไหว
ครับ
แล้วตอนนี้มันลดลงเยอะยัง
ก็ประมาณตอนนี้ประมาณ ยังไม่น่าอยู่ในเกณฑ์
ยี่สิบเซนได้ไหมฮะ
สามสิบเซน
สามสิบเซน
ได้ได้ได้ครับ
อืม ที่ร่องรอยตามนั้นก็คือที่น้ำที่ท่วมนะฮะ
ครับผม
อ๋อแล้วตรงนี้เรายังจะทำอะไรอีกไหมฮะนะกลัวน้ำมาหรืออะไรอีกไหม
ก็กลัวก็ไม่กล้าทำเยอะกลัวเดี๋ยวมาแบบคราวที่แล้ว
อืม
สามวันท่วมกระจาย
อ๋อไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อันนี้ก็ยังกลัวอีกเหรอฮะเขาบอกว่าน้ำจะลงธันวา
ก็กลัวดิเขาบอกเห็น ในเฟซบอกน้ำเหนือยังอีกเยอะ
ตรงเนี้ยภาคใต้ก็หนักตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ
ก็ เห็นเห็นโอ้โหตรง อยู่บนหลังคาอยู่อะไรหน้าสงสารเขา
อืม เห็นยิ่งกับเราไหม
ยิ่งกว่าเราแต่ว่ายังไงก็ต้องสู้
อืม ครับอยาก
ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
ครับอยากฝากบอกชาวใต้ยังไงบ้างครับแถวสงขลาแถวใต้ทั้งหมดหาดใหญ่เลย
ระวังเรื่องไฟเรื่องไฟฟ้าอย่างเงี้ย เหมือนที่สิงห์บุรีพอพังพรวดกันไปตัดไฟไม่นั่นตาย
ได้ เราอยากให้เขายังไงบ้างฮะอยู่
อยากว่า มันก็ต้อง
ดูแลตัวเองยังไง
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
อย่าประมาทอย่างเดียวเรื่องไฟ
อืมครับ
สำคัญไฟอย่างเดียว
และเห็นแล้วน้ำเขากำลังเยอะเลย
เยอะเยอะตอนนี้มันก็ลงใต้ไงมันก็ทยอยลงใต้แต่ว่า
อืม
ทางภาคกลางนี่ยังไม่รู้ว่าจะมาอีกเปล่าดีเขาพวก คัดค้านก็ปล่อยเข้าทุ่งมั่งอะไรมั่ง
อืมก็ยังกังวลอยู่
ครับ
อยากอ่าอวยพรเขายังไงบ้างคนใต้อะไรเงี้ยอยากบอกเขาไงว่า ขอให้ไออยู่อย่างไง
<laughs> พูดไม่ค่อยเก่งก็ขอให้แบบ อย่าประมาทตนเองให้
อ่าดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดให้ขอให้ปลอดภัย
อ๋อ ครับก็ดูทีวีอยู่นะฮะ
ครับผม
ส้วม
ผมต้องทำอย่างเงี้ย
อ๋อนี่นี่เสริมขึ้นมาตอนน้ำท่วม
ครับ
เสริมเองเลยเหรอครับ
ครับทำเอง
โอ้โห แล้วเอาเข้ามาอย่างเงี้ยตอนแรกมันก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ทีแรกคอห่านอยู่อย่างนี้ไง
อืม
ผมก็ครับก็ในแค่ขอบดำ
เหรอ อ๋อ
ไม่พอลูกลูก
ด้านคุณป้าอายุ หกสิบแปดปีซึ่งอาศัยอยู่กับพี่ชายวัย
ครับ
เจ็ดสิบหก ปี และพี่สาววัย เจ็ดสิบแปด ปีเล่าว่าขณะน้ำท่วมสูงจนขนของไม่ไหวทั้งสามคนที่มีอายุมากช่วยกันย้ายของจนสุดความสามารถ แต่ไม่ทันทำให้เฟอร์นิเจอร์และพื้นบ้านเสียหายหนัก อีกทั้งพี่ชายวัย เจ็ดสิบหก ปียังถูกงูแมวเซากัดระหว่างที่ต้องอยู่อาศัยบนบ้านที่น้ำท่วม จนต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลกว่า สองสัปดาห์โชคดีที่ช่วยทันกลับมาอยู่บ้านได้
สามคน อืม
แม้ได้รับผลกระทบหนักแต่ชาวบ้านอยุธยายังฝากกำลังใจไปถึงชาวภาคใต้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมรุนแรงในขณะนี้
หลุดจะติดกระดาน
ขอให้ปลอดภัยและผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ เนื่องจากเข้าใจถึงความลำบากในการอยู่กับน้ำท่วมเป็นเวลานาน
เรือ พื้นนั้นเสียหายเลยไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยตรงนั้นก็ทรุด
อ๋อ ตู้ก็เสียหายเนาะ
อ่า
อืมตอนนี้อยู่ติดแม่น้ำเลย
เนี่ยเนี่ยแม่น้ำอยู่นี่นะพี่
ครับอ๋อ อืม
โดนงูกัด
อ๋อเหรอ
อ่าหนูเป็น
โหนี่มันลอยเสาขึ้นมาประมาณ สิสามสิบเซนเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยอันนี้
ตรงนั้นก็ซุดเยอะจ้ะแต่ประมาณสักอาทิตย์ได้อะ
ครับ เหรอ ทำความสะอาดเอง
โอ้โหหนูเหนื่อยแทบตายหนูก็เป็นโรคหัวใจ
เสียหาย
ไม่ได้ลงบ้านเลย โอ้โห
หนู
มันหลุดไปมั่งอะไร
น่ะ
หลุดจะสิกระดานเนี่ย เรือ
แต่เขาอยู่
อ่า
สามคน
สามคน
สามคนพี่น้องเขา
อืม
แก่ด้วย
ไม่
อืมลงอายุมากๆกันแล้วด้วยเนอะ
อยู่ไปก่อน
อ่า
เพราะเรายังไม่รู้มันจะมาอีกหรอ
อ่า
ว่า
อืม ป้าตอนนั้นมันมาแล้วเรายกกันยังไงอะฮะ
หนูหนูสองคนกับพี่ชายนะ
ได้ยก
ครับ
ยก
ยกกันไหวไหม
หนูสามคนช่วยกันยกคืน
ก็มีผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
นะถึงงั้นหนูมีอยู่แค่นี้เองไม่รู้จะไปก็แรงใครเขาเกรงใจเขา
อืมแล้วมัน แล้วมันเสียหายยังไงมั่งฮะตรงเนี้ย
เนี่ยมันมีมันผุข้างล่างไงพื้นอ่ะ
อ๋อพอน้ำลดแล้วเห็นเลยว่ามันมันพังแล้ว
อ่า อ่า
อืมแล้วจะเอาที่ไหนซ่อมแซมเนี่ยฮะ
หนูก็ไม่มีค่ะ
อืม อยู่กี่เดือนนะฮะน้ำท่วมตอนนั้น
สามจะสามเดือนแล้ว
แล้วนี่เพิ่งลงได้ประมาณ
เมื่ออาทิตย์กว่าๆเอง
อาทิตย์กว่าๆเองนะอืมตอนนี้ตอนนี้ทางใต้เขาก็เหมือนกันยิ่งกับเราอีกตอนนี้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อยากอยากบอกทางใต้เขายังไงบ้างฮะ
เอ่อบอกให้สู้ๆกันไป
อืม
จ้ะ
เห็นแล้วเนี่ยภาพ
จ้ะหนูเห็นแล้วดูดูโทรทัศน์
เห็นแล้วเป็นไงฮะทางใต้
โอ้โหน่าสงสารเขา
อืมของเราก็หนักของเขาก็หนักเนาะ
จ้ะ
อืม
เขาหนักกับเราเข้าไปอีก
บอกขอให้คน
เออ
อืม
ใต้ปลอดภัย
อืม
ขอให้คนใต้ปลอดภัย
อืม
ช่วยๆกัน
อืม
สู้ๆ
ครับมันเป็นธรรมชาตินะ
อ่ะ จ้ะจ้ะ
อ่าครับ
อ่ะ ก็ท่วมตรงนี้หนูก็งัดขึ้นมา
โอ้
ท่วมหมดเลยพี่
มันลอยเสาน่ะ
นะ
สะลอยนั่นเลยป่ะเสาเลย
จ้ะท่วมท่วมค่ะ
อ๋อดีนะ
เนี่ยแล้วไม่ไม่สบายทั้งคู่เลย
เนี่ยไม่สบายหนูพี่ชายหนูโดนงูกัด
ที่เนี่ยเหรอฮะ
นี่เนี่ยนอนบนบ้านงูแมวสาวกัด
แล้ว
ยังไม่
เป็นไรป่ะ
ไปหาหมอนอนโรงพยาบาลมาสามคืน
อ๋อ แล้วตรงนี้ตอนน้ำท่วมนี้มือถึงเสานี่เลยเหรอครับ
อ่ะ
โอ้แล้ว
หนึ่ง
ลองขึ้นมาสูงเลยเหรอฮะ
ตีตีหนูตีไง
อืม
ตีเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีครอบครัว
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
หนูอยู่ไม่มี
โถ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้สั่งการให้ฝ่ายปกครอง
เดินจะพัง
กำนันและผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายหลังระดับน้ำเริ่มลดลง พร้อมติดตามสถานการณ์และให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิด
มีอยู่แค่นี้
โดยจะรวบรวมรายงานความเสียหายส่งต่อให้อำเภอและจังหวัดเพื่อดำเนินการช่วยเหลือต่อไป
โดนแมวสาวกัดอีก
แมวสาวไปนอนโรงพยาบาลมาสามคืน
ใช่
แต่นี่พันแปดยอดพันโอ้โหหนัก
ครับ
นี่สามพัน ลงทีละนิดละนิดแต่เราก็เข้าใจน้ำเหนือนี่
ท่วมมาก่อน
บ้านนี้คือสองพี่น้องท่วม
อ่า ติดน้ำเลย
ใช่แล้วสองคนพี่น้องไม่สบายทั้งคู่
เหรอ
ครับ
นี่ท่วมหมดเลยฮะ
มันไม่ท่วมมันดันพื้นเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นมาแตะพื้นเนี่ยครับก็ดันโอ้ยห้าสิบไร่หมดที่แรกห้าสิบที่นี่เนี่ย
เก็บเลย
ห้าสิบแรกเนี่ยผมไม่เรียกเรียกเรียกนี่มันดันที่แรกเรียกแล้วดันมาไปล่อง นี่โอ้โหสามพันตาย
พื้นเข้าไป
ไม่เคยทำเรียกเรียก ทำไงได้ลงสภาพ
อนุพี่ชายนุโดนงูกัด
ที่เนี่ยเหรอฮะ
นี่เนี่ยนอนบนบ้านงูแมวสาวกัด
แล้วเป็นไรปะ
ไปหาหมอนอนโรงพยาบาลมาสามคืน
อ๋อ แล้วตรงนี้ตอนน้ำท่วมนี้มือถึงเสานี่เลยเหรอครับ
อ่า
โอ้แล้วลองขึ้นมาสูงเลยเหรอฮะ
ตีตีหนูตีไง
อืม
ตีเนี่ย
อืม
เนี่ยไปยกพื้นก็ไว้นะไอเนี่ย
แล้วนี่มันพื้นมันเสียหายเลยไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยตรงนั้นก็ซุด
ตู้ก็เสียหายเนาะ
อ่า
อืมตอนนี้อยู่ติดแม่น้ำเลย
อ่าเนี่ยแม่น้ำอยู่นี่นะพี่
ครับอ๋อ อืม ครับ ครับอ๋อ
จะใช้ไม้นี้ไหมไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ดันเป็นเทพพนมหมดเลย
ครับ มีรอยอยู่นะ กระดานมันโกงๆเนี่ย
โกง นี่ดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ อืม
ไม่รู้จะยกยังไงไง
มันหนักกัน
มัน มันไม่ใช่หนักตรงนี้ก็เราก็ไม่รู้มันจะมาแค่ไหนเนี่ยบ้านนี้ยิ่งเยอะใหญ่
อาน้าไปชี้หน่อยข้างใน ป้าตอนนั้นมันมาแล้วเรายกกันยังไงอะฮะ
หนูหนูสองคนกับพี่ชายอะ
ครับ
ยก
ยก
ยกกันไหวไหม
หนูสามคนช่วยกันยกคืน
ก็มีผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
น่ะถึงงั้นหนูมีอยู่แค่นี้เองไม่รู้จะไปก็แรงใครเขาเกรงใจเขา
อืมแล้วมัน แล้วมันเสียหายยังไงมั่งฮะตรงเนี้ย
เนี่ยมันมีมันผุข้างล่างไงพื้นอ่ะ
อ๋อพอน้ำลดเราเห็นเลยว่ามันมันพังแล้ว
อ่า อ่า
อืมแล้วจะเอาที่ไหนซ่อมแซมเนี่ยฮะ
หนูก็ไม่มีค่ะ
อืม อยู่กี่เดือนนะฮะน้ำท่วมตอนนั้น
สามจะสามเดือนแล้ว
แล้วนี่เพิ่งลงได้ประมาณ
เมื่ออาทิตย์กว่าๆเอง
อาทิตย์กว่าๆเอง
จ้ะ
อืมตอนนี้ตอนนี้ทางใต้เขาก็เหมือนกันยิ่งกับเราอีกตอนเนี้ยอยากอยากบอกทางใต้เขายังไงบ้างฮะ
จ้ะจ้ะ บอกให้สู้ๆกันไป
อืม
จ้ะ
เห็นแล้วเนี่ยภาพ
จ้ะหนูเห็นแล้วดูดูโทรทัศน์
เห็นแล้วเป็นไงฮะทางใต้
โอ้โหน่าสงสารเขา
อืมของเราก็หนักของเขาก็หนักเนาะ
จ้ะ
อืม
เขาหนักกับเราเข้าไปอีก
บอก
เออ
อืม
คนใต้ปลอดภัย
อืม
เอาให้คนใต้ปลอดภัย
อืม
ช่วยๆกัน
อืม
สู้ๆ
ครับมันเป็นธรรมชาตินะ
อ่ะ จ้ะจ้ะ
อ๋ออ๋อ
สองคนไม่มีครอบครัว
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
หนูอยู่ไม่มีครอบครัวกันเลย
ครับ อืมน้ำท่วม ดานก็เดินหมดแล้ว
นะ
ครับ
เรื่องเนี้ย